สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ระบบแจ้งเตือนเพลิงไหม้กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองกระนวนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับตัว นะครับตู้ ควบคุมแจ้งเตือนการเกิดเพลิงไหม้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับในส่วนของตู้ควบคุมนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือวิธีการใช้ให้แปะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ตัวตู้นะครับ อย่างที่3เลยก็คือจะมีในส่วนของกระดิ่งนะครับ กระดิ่งนี่จะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับเลยขึ้นไปอีกก็จะเป็นในส่วนของ ไฟไซเรนนะครับซึ่งจะทำงานควบคู่กันกับตัวกระดิ่ง ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ สวิตช์ ฉุกเฉินนะครับสวิตช์ฉุกเฉินในกรณีที่พบเห็นการเกิดเพลิงไหม้ ในบริเวณที่อยู่นอก เหนือจากตัวตรวจจับ เพลิงไหม้นะครับ หมายถึงว่าอยู่ในจุดอื่นๆนะครับสามารถที่จะมากดตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะบังคับการแจ้งเตือน ได้ด้วยตนเองนะครับ ด้านบนสุดนะครับด้านบนสุดนี่จะเป็นในส่วนของระบบไฟฉุกเฉินนะครับในกรณีที่ไฟดับปุ๊บนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟฉุกเฉินเนี่ยส่องสว่างขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้ในส่วนของตู้ควบคุมการแจ้งเตือนการเกิดเพลิงไหม้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัวตู้เนี่ย จะมีไฟ standby อยู่ทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับก็คือ1ในส่วนของ normal voltage ตัวนี้นะครับหมายถึงว่าแรงดันไฟฟ้าปกตินะครับ ในส่วนของ AC lamp ตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าขณะนี้นะครับได้ใช้ในส่วนของไฟฟ้า ไฟบ้านนะครับปกติอยู่นะครับแต่ในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับไฟฟ้าดับเนี่ยส่วนของตู้ควบคุมตัวนี้เนี่ยจะมีระบบไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่สำรองอยู่ในตัวนะครับถ้าเกิดว่าไฟฟ้าดับตัวตู้เตือนภัยตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องได้เป็นปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าไฟดับแล้วตู้จะไม่ทำงานแจ้งเตือนนะครับ ไฟตัว Reserve นะครับ Power Lamp ตัวนี้นะครับจะเป็นการแสดงสถานะในกรณีที่ไฟดับแล้วมาใช้ในส่วนของไฟแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องนะครับ อีก2จุดนะครับที่มันจะต้อง standby ไว้ตลอดก็คือในส่วนของ Main Sounder นะครับแล้วก็ Warning Sounder ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเสียงที่จะต้องให้เกิดการแจ้งเตือนนะครับในกรณีที่ มีเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของการตรวจจับเนี่ย เราได้ติดตั้งในส่วนของ Smoke Detector นะครับ Smoke Detector เนี่ยคือการ อุปกรณ์นะครับตรวจจับควัน ซึ่ง มีประสิทธิภาพนะสูงในระดับ 90% ขึ้นเลยนะครับ และสามารถที่จะตรวจจับ ควันในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ได้อย่างแม่นยำมากกว่าในส่วนของตัวตรวจจับความร้อน อันนั้นจะมีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่า 50% นะครับ ในส่วนของงานติดตั้งเนี่ยเราเลือกใช้ในส่วนของ ตัวตรวจจับควันนะครับ Smoke Detector ทั้งหมด 8 จุดแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันนะครับ นี่ที่คู่มือก็จะ ระบุโซนเอาไว้นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 3 โซนนะครับเนี่ยนะครับโซนที่1นะครับโซนที่ 1 จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ฝั่งถนนสืบสารคามตัวนี้นะครับ หมายถึงถนนสืบสารคามเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตรวจจับควันนะครับ อยู่ที่เพดานหลังคาสูงขึ้นไปประมาณ 3 เมตร อยู่ในระยะพิกัดการตรวจทำงานของตัวตรวจจับควันอยู่แล้วนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 ช่องสุดท้ายนะครับ แบ่งเป็น 4 ช่องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือโซนที่1นะครับ โซนทางด้านทิศเหนือนะครับ มาดูที่คู่มือนะครับ จะชี้ออกไปในส่วนของโซนที่ 2 ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็คือฝั่งถนนเที่ยงธรรม ฝั่งถนนเที่ยงธรรมเนี่ยเราก็จะติดตัวตรวจจับควันตัวนั้นนะครับเนี่ยฮะอยู่ตรงคานนะครับ สูงจากพื้นขึ้นไปประมาณสัก2 เมตรครึ่งนะครับ ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนที่2นะครับ มาดูที่คู่มือเหมือนกันนะครับ ที่คู่มือก็จะบอกเอาไว้ในส่วนของโซนที่ 3 โซนที่3เนี่ยในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ภายใต้อาคารซึ่งหลังคามันค่อนข้างจะสูงมากนะครับ สูงประมาณสัก 10 เมตร ไม่สามารถที่จะติดตั้งในส่วนของตัวตรวจจับควันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลนะครับ ซึ่ง อยู่กันค่อนข้างจะ 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเหตุใดขึ้นมานะครับ ให้มาใช้ในส่วนของสวิตช์ ไฟฉุกเฉินตัวนี้นะครับนี่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือให้กดที่ตัวนี้ก่อน ครับ พอกดไปปุ๊บนะครับ ตู้เนี่ยก็จะ ทำงานอย่างแรกเลยคือในส่วนของไฟอะลามนะครับแสดงสัญลักษณ์การเกิดเพลิงไหม้ตัวนี้นะครับ แจ้งเตือนขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมันจะบอกเลยว่า ตัวสวิตช์นี่นะครับ จะแจ้งเตือนในโซนที่3นะครับ ตามคู่มือเลยนะครับ reset นะครับ การจะ reset ตัวตู้เนี่ย ผ่านตัวสวิตช์ให้กดที่ตัวเดือย ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้มากด reset นะครับ ที่ตัวตู้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย พอเรากดในส่วนของสวิตช์แจ้งเตือนเพลิงไหม้ตัวนี้แล้วนะครับ ไฟในโซนที่3ตัวนี้นะครับ ก็จะ ติดขึ้นมา แสดงว่า เกิดเพลิงไหม้ในโซนที่3ก็คือเกิดขึ้นจากสวิตช์แจ้งเตือน ฉุกเฉินตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา ตัวสัญลักษณ์ตัวในส่วนของ ไฟ ตัวนี้นะครับ แจ้งเตือนเพลิงไหม้ตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ กระดิ่งนะครับ กระดิ่งแล้วก็ไฟไซเรนก็จะทำงานพร้อมกันนะครับ เตือนขึ้นมา การจะ reset นะครับ การจะ reset ในส่วนของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้เปิดฝาตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดเดือยตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วจึงมากด reset ที่ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ reset ต้อง reset ทุกครั้งหลังจากที่ เพลิงไหม้หรือเราได้ตรวจสอบสถานะต่างๆ หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เรียบร้อยหมดแล้วให้กด reset ตัวนี้นะครับ เครื่องก็จะกลับเข้ามาสู่การทำงานในสภาวะปกติ คือเตรียมความพร้อมนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ เหตุเพลิงไหม้ต่างๆ ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของโซนที่1นะครับ แล้วก็โซนที่ 2 ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการ เชื่อมต่อไปยังตัวตรวจจับควันนะครับ ซึ่งจะอยู่บนเพดานนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านโซนเหนือนะครับ โซนเหนือคือฝั่งถนนสืบสารคาม ก็จะมีในตัว smoke detector นะครับ ตัวตรวจจับควันตัวนี้อยู่ทั้งหมด4จุดด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองทดสอบโดยการเอาควันธูปนะครับ ขึ้นไป ตรวจไปทดสอบดูนะครับ ว่าตัว ตรวจจับควันเนี่ยจะทำงานได้ไหมนะครับ ตัวตรวจจับควันตัวนี้นะครับ เราเลือกใช้มาตรฐานของ ไต้หวันนะครับ ซึ่งมันจะไม่ทำงานทันทีเลยเมื่อเจอควัน แต่จะทำการ delay ไปประมาณสัก 5 นาที โดยต้องมีความหนาแน่นของควันเนี่ยต่อเนื่องกันประมาณ 5 วินาทีนะครับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่มีความหนาแน่นของควันนะครับ ต่อเนื่องกันถึงประมาณ 5 วินาทีแล้วนะครับ ตัวตู้นะครับ ตัวตู้ก็จะทำงานอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวสัญลักษณ์ไฟไอตัว ไฟเตือนตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานควบคู่ไปกับนะครับ ในส่วนของกระดิ่ง แล้วก็ตัวไฟไซเรนนะครับ ตัวนั้นนะฮะ reset นะครับ reset ก็โดยการกดที่ตุ่ม reset นะครับ ตุ่ม reset ตุ่มนี้เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะครับ เหตุเพลิงไหม้ต่างๆ แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรวจจับควันนะครับ โซนที่1ตัวที่2นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ตรวจจับควันนะครับ ตัวที่3ของโซนที่1นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ คือตัวที่4ของโซนที่1ก็จะอยู่ด้านท้ายนะครับ ของหลังคาเลยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ไฟแดงจะขึ้นเตือนนะครับที่ตัวสโมกก่อนรอประมาณ5วินาทีนะครับ5วินาทีให้มีความหนาแน่นของควันต่อเนื่องนะครับ ให้มีความหนาแน่นของควันต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเช็คให้มั่นใจว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามีความหนาแน่นของควันนะครับแล้วตัวเซ็นเซอร์เนี่ยทำงานจะมีไฟสีแดงๆนะครับเตือนขึ้นมานะครับต่อเนื่องกันอยู่ที่5วินาทีนะครับ5วินาทีเนี่ยตัวตู้ก็จะแจ้งเตือนแล้วนะครับเสียงกระดิ่งนะครับแล้วก็ตัวไซเรนนะครับ ดังชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา reset แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คตัวที่ตัวโซนที่2โซนที่2ของตลาดเนี่ยก็คือในส่วนของฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตอนนี้เราได้ทำการ reset ตู้ไปแล้วนะครับ reset ตู้ก็คือ หลังจากที่เราตรวจสอบสถานะนะครับเหตุเพลิงไหม้ต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับมากด reset ที่ปุ่มเดิมนี่แหละนะครับ โซนที่2ครับโซนที่2ของเรานะครับจะอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับเซ็นเซอร์ตัวที่1อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับเราใช้ตัวควันธูปนะครับเป็นตัวตรวจสอบนะครับตอนนี้ไฟที่ตัว ตรวจจับควันนะครับแดงขึ้นมาแล้วนะครับแต่ขอให้มีความหนาแน่นของควันนะครับต่อเนื่องกันประมาณ5วินาทีนะครับ เพื่อให้ตัวตรวจจับควันนะครับมีความมั่นใจว่า มันเป็นควันที่มีความต่อเนื่องนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจริงๆนะครับโอเคครับ ตอนนี้ตัว ที่ตู้ควบคุมนะครับ ก็ทำงานแล้วนะครับ ทั้งกระดิ่งนะครับแล้วก็ตัวไฟไซเรนนะครับติดนะครับ ช่างได้ทำการ reset เครื่องได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวที่สุดท้ายได้เลย นะครับขอเป็นตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือ ตัว smoke detector นะครับตัวตรวจจับควันตัวที่2นะครับของโซนที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวจับควันนะครับตัวที่3นะครับของโซนที่2เนี่ยนะครับ และตัว smoke detector นะครับตัวตรวจจับควันนะครับตัวที่4ของโซนที่2นะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับเจอควันแล้วครับขอให้ต่อเนื่องกันประมาณ5วินาทีนะครับ5วินาทีเนี่ยตัว ตู้ควบคุมนะครับก็จะทำการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นี้มันไม่ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากลมนะครับโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวตู้ควบคุมนะครับได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนทั้งของ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ตัวไฟไซเรนแจ้งเตือนนะครับ ให้ทราบว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ป้องกันการเกิดอัคคีภัยนะครับ นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ ตัวไฟ สำรองฉุกเฉินตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบส่องสว่างในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับ ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมานะครับ ตัวไฟฉุกเฉินเนี่ยก็จะทำงานสว่างขึ้นมาอัตโนมัติทันทีนะครับ ผมนี่นะครับ หลังจากที่ไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ถ้าไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ไฟก็จะ ดับอัตโนมัติเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ มีการแจ้งเตือนจากตู้ควบคุมการแจ้งเตือนเพลิงไหม้แล้วนะครับ หรือมีผู้ที่พบเห็นการ เกิดเพลิงไหม้นะครับ สามารถที่จะมากดตัว สวิตช์แมนนวลตัวนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้โทรแจ้งไปนะครับ ในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์นะครับ งานป้องกันเทศบาลเมืองกระนวนนะครับ เบอร์ 043-251-908 เบอร์นี้นะครับ อันนี้เบอร์นี้เนี่ยจะโทรไปที่งานป้องกัน เพื่อที่จะโทรแจ้งนะครับ ในส่วนของรถดับเพลิงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ป้องกันนะครับ เข้ามาดับเพลิงนะครับ มาสกัดเพลิงให้ทันเวลานะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขัดข้องนะครับ ในส่วนของระบบประการใด สามารถที่จะโทรแจ้งเข้าไปที่ เทศบาลเมืองกระนวนนะครับ 043-251 นะครับ 595 อีกเบอร์หนึ่งทันทีนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ